สวัสดีครับ วันนี้พามาชมโครงสร้างนะครับผมบ้านของหลานสาวนะครับผมเสา 18 ต้นนะครับผมว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับแค่โครงสร้างเฉยๆยังไม่ได้มุงหลังคานะครับผมเดี๋ยวมาชมกัน นะครับผมก็ได้เชื่อมโครงนะครับผมโครงก็ยังเก็บไม่เสร็จนะครับผมเหลือจัวข้างหน้าตรงนี้นะครับผมเป็นทรงโมเดิร์นนะฮะ ก็ อยู่ในการเก็บรายละเอียดโครงแล้วก็ พ่นสีกันสนิมแล้วก็มุงหลังคานะครับผม ส่วน พื้นก็ยังไม่ได้เทนะครับผมอยู่ในช่วงโครงสร้างอยู่ตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวรอ นี่นะครับผม ก็ บรรยากาศก็น่าอยู่มากนะครับผมอยู่รอบบริเวณหมู่บ้านนะครับผมอยู่รอบข้างนะฮะ นี่ใครที่ต้องการสร้างบ้านทรงโมเดิร์นนะครับผมก็มาเข้ามาชมได้นะครับผม ตัวนี้ก็ มีคานข้อดินนะครับผมแล้วก็ก่อขึ้นมานะครับ ก่อขึ้นมาแล้วก็ถมดินนะครับผมก็ฉาบภายในด้วยนะครับผมถ้าไม่ฉาบมันจะชื้นนะครับผมเวลาเราทาสีมันก็จะลอกนะครับผม ก็เหลือการเทพื้นมุงหลังคานะครับผม อยู่ในช่วงโครงสร้างอยู่ตอนนี้ พื้นที่ใหญ่มากเลยนะครับผม เสาเยอะนะครับผมเสา18ต้น อนาคตก็มีการต่อข้างหลังตรงนี้เป็นที่ครัวนะครับผม อาจจะเป็น ที่ ทำกับข้าวหรือซิงค์ตรงนี้นะครับผมโอ้อาจจะมีการตั้งเสาตรงนี้ด้วยนะครับผม เหล็กทั้งหมดก็เหล็กละ5หมดเลยนะครับผมเหล็กคานนะครับผมส่วนแปรก็ใช้แปรลายนะครับผม เป็นบ้านที่ใหญ่มากนะครับผมเสาก็สูง เสา3.50 เมตรเลยนะครับผม อันนี้โซนด้านหลังนะครับ โซนด้านหลัง งบประมาณทั้งหมดก็อยู่ที่180,000นะครับผม180,000 บาทนะครับผมรวมค่าช่างแล้วนะครับผม นะฮะแต่ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเพราะว่า ช่างรับ มุงหลังคาด้วยแล้วก็เทพื้นด้วยนะครับผมเบ็ดเสร็จนะครับ ของงานโครงสร้างนะครับผม ก็ยังไม่ได้ทำต่อนะครับผม นะครับผมเป็นทรงโมเดิร์นนะครับผมใครที่อยากสร้างบ้านอยากดูว่าใช้งบเท่าไหร่นะครับผมพื้นที่แค่นี้นะครับ ผม ก็ช่วงนี้รอหลังคาอยู่นะครับผม ก็รอหลังคาแล้วก็เก็บ งานโครงนะครับผมโครงข้างบนนะฮะก็ มุงหลังคาได้นะครับผมถ้าหลังคามานะฮะ มุงหลังคาเสร็จก็จะมีการเทพื้นก่อนนะครับผมเราต้องเทพื้นก่อนแล้วค่อยก่อนะครับผมเพราะว่าในการทำงานการก่อมันจะได้เดินสะดวกแล้วก็เก็บเศษปูนอะไรจะง่ายนะครับผมถ้าเรา เทพื้นก่อนนะครับผมมันจะดีกว่านะฮะ เป็นพื้นที่ที่บอกได้เลยว่า บ้านใหญ่มากนะครับผมเป็นทรงโมเดิร์นนะครับเดี๋ยวรออัปเดตเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวรอดูการมุงหลังคาแล้วก็ติดเชิงชายต่อนะครับ ก็ นี่ครับผม ดินตัวนี้ก็จะสูงมากเลยนะครับผม ชันมากนะครับผม ถมขึ้นไปสูงเลยพื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับผมแต่ก่อน เนี่ย ใหญ่มากเลยนะครับผม นี่นะครับผม มีอยู่3ล็อกเลยนะครับผมเสา18ต้นนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจั่วข้างหน้านะครับผมเป็นสเต็ปยื่นออกมานะฮะ นี่ครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับผม สวัสดีครับ